ขอกลับมาติดตามภารกิจด่วนทึ่งกันจอมพลังนะครับและผมเชื่อว่าสื่อมวลชนหลายๆสื่อกำลังช่วยเหลือกันอยู่นั่นก็คือการภารกิจตามหาตัวน้องเบลนะฮะน้องเบลคือใครน้องเบลเป็นเด็กเจ็ดขวบซึ่งวันนี้คุณกันจอมพลังคุณผู้ชมครับเขาได้ลงรูปน้องเบลเราต้องขออนุญาตเปิดหน้านะครับเพราะไม่เช่นนั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเด็กตอนนี้อยู่ไหนแล้วตำรวจเองเขาก็กำลังประสานเพื่อตามหาตัวเด็กคนนี้เนื่องมาจากว่าอะไรคุณผู้ชมครับคุณกันจอมพลังลงเรื่องราวเอาไว้แล้ววันนี้พาแม่เด็กนะครับไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากว่าน้องเบลวัยเจ็ดขวบหายตัวไปครับโดยโดนคุณพ่อวิดีโอคอลมาขู่คุณแม่โดยการเอามีดจี้คอลูกวันนี้ภาพตอนที่ไปโรงพักครับคุณกันจอมพลังเดินทางไปกับแม่ของน้องเบลไปแจ้งความตำรวจสภ.กระทุ่มแบนเนื่องจากว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกขออนุญาตขึ้นรูปของเด็กเอาไว้สักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อคุณผู้ชมเจอตรงไหนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นภารกิจซึ่งทางผู้กำกับพันตำรวจเอกสอนซื่อตรงพาณิชย์ผู้กำกับสภ.กระทุ่มแบนสั่งให้ชุดสืบรวมทั้งท่านปลัดอำเภอกระทุ่มแบนตามหาพ่อเด็กก็คือนายนาวีศักดิ์อายุสามสิบสามปีถามว่าปมการติดตามภารกิจด่วนในครั้งนี้เนี่ยในการตามหาเด็กเนี่ย
ค่ะ
มันมาจากอะไรมันมาจากกรณีที่คุณผู้ชมดูคลิปต่อไปนี้ฮะเป็นคลิปที่พ่อเด็กเองเนี่ยเขาเอามีดจี้คอลูกแล้วส่งคลิปนี้มาขู่ขอให้แม่เด็กกลับไปคืนดีลองดูคลิปฮะซึ่งในคลิปดังกล่าวและหลังนั้นพ่อเด็กก็อุ้มลูกหนีไปเลยนี่คือคลิปที่เกิดเรื่องฮะ
แล้วมึงจะให้ทำยังไง ไอ้ แล้วมึงจะให้กูทำยังไงมึงก็พูดมาสิ อย่าทำแบบนี้
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ผมย้ำอีกทีคุณกันจอมพลังกับตำรวจเองเขายืนยันว่าขอให้เปิดหน้าเพื่อตามหาเด็กด่วนนะฮะเพราะล่าสุดมีรายงานข่าวว่าพ่อเด็กเนี่ยพาตัวเด็กหนีตั้งแต่เมื่อคืน
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศสดนะฮะน้องณัฐวุฒิปงลังกาอยู่ที่โรงพักกับภารกิจด่วนตามหาน้องเบลโรงพักสภ.กระทุ่มแบนนะครับติดตามบรรยากาศสดตอนนี้เลยเพราะคุณกันขอประชุมกับตำรวจและล่าสุดเป็นยังไงเชิญครับ
เชิญค่ะ
กับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศสดๆที่สภ.กระทุ่มแบนนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าโรงพักนะครับทางด้านของกันจอมพลังและก็รวมไปถึงผู้กำกับนะฮะและก็ทางด้านของแม่เด็กตอนนี้นะครับก็ได้ทยอยเข้ามาให้ข้อมูลนะครับเพื่อที่จะให้ชุดสืบสวนนั้นไปแกะรอยนะครับสำหรับพ่อเด็กก็คือนายเก่งนะฮะซึ่งตอนนี้คือหายตัวไปพร้อมกับน้องเบลวัยเจ็ดขวบนะครับโดยนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ กันจอมพลังนะครับก็กำลังมีการพูดคุยนะครับกับทางด้านของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะและก็รวมไปถึงทางด้านของทีมสืบสวนรวมทั้งที่เห็นไกลๆกันตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีกลุ่มญาตินะครับซึ่งตอนนี้กำลังให้ข้อมูลกับทางชุดพมอยู่นะครับซึ่งมีรายงานว่าจะคาดว่าน่าจะเป็นพี่สาวนะครับของทางนายเก่งซึ่งเป็นพ่อของเด็กนะฮะเพราะว่าตอนนี้คือเรื่องของการเจรจาหรือว่าการขอให้มอบตัวนั้นจะต้องมีคนที่ตัวของนายเก่งพ่อของเด็กนะครับไว้ใจมากที่สุดซึ่งตอนนี้ได้รับการประสานงานว่าต้องเป็นคุณพี่สาวเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาอยู่และพิกัดล่าสุดนะครับตอนนี้คือยังอยู่ในพื้นที่ของ จังหวัดสมุทรสาครนะครับคุณผู้ชมและก็กำลังเป็นช่วงรอยต่อเข้าสู่กรุงเทพมหานครตอนนี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดหนึ่งกำลังติดตามตัวอย่างใกล้ชิดแต่เบื้องต้นทราบรายงานว่าเด็กนะฮะปลอดภัยดีแต่เพียงแค่ยังไม่สามารถที่จะเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวได้นะครับส่วนกันจอมพลังตอนนี้นะครับก็ยังมีการประสานนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่และก็รวมไปถึงพื้นที่อื่นๆนะครับเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือและก็ประสานนะครับในการที่จะหาตัวของน้องเบลวัยเจ็ดขวบนะครับซึ่งคุณผู้ชมหากดูภาพของน้องแล้วนะครับและพบเห็นว่าน้องเนี่ยปรากฏอยู่ในแถวพุทธมณฑลสายสี่สายห้านะครับสามารถที่จะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือให้การช่วยเหลือได้โดยทันทีนะครับซึ่งตอนนี้คือกันจอมพลังก็ยังอยู่ในเรื่องของการประสานนะครับเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือเด็กนะครับเพราะว่าตอนนี้เราทราบพิกัดโดยเบื้องต้นแล้วแต่ส่วนพี่สาวนั้นเรายังเข้าไปพูดคุยไม่ได้นะครับเนื่องจากเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมายังอยู่ในการให้ข้อมูลกับทางชุดสืบสวนและก็ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อยู่นะครับส่วนแม่ของเด็กเองนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในส่วนของทางด้าน ห้องสอบสวนนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกชุดหนึ่งอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางจากบริเวณด้านหน้าสภ.ตรงนี้นะครับไปยังห้องที่มีการสอบสวนแม่เด็กอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อที่จะลองไปพูดคุยกันดูสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมแต่เบื้องต้นเท่าที่เราตรวจสอบเนี่ยก็คือแม่เด็กนะฮะให้ข้อมูลว่ามีการเลิกลาจากนายเก่งพ่อของเด็กนะครับซึ่งครับซึ่งตัวของแม่เด็กนะฮะก็ได้ก็ได้มีการเดินทางออกไปนะครับก็คือว่าไปอยู่ที่จังหวัดน่าน
คุณผู้ชมครับอ่ะผมให้ดูตรงนี้ก่อนขออนุญาตที่ต้องเปิดหน้าเพราะจะยังไงก็ตามแต่คุณผู้ชมครับณขนาดนี้เองเนี่ยตราบใดก็ตามที่ยังไม่เจอเด็กทั้งตำรวจทั้งคุณกันเองเขาก็ต้องตามหาให้เจอล่าสุดวันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาตามไปที่บ้านพักเนี่ยนะครับของสามีก็คือทางด้านของนาย
ในเก่งในนวีศักดิ์
นายเก่ง นวีศักดิ์เนี่ยนะฮะดูบรรยากาศตอนที่ไปที่บ้านพักปรากฏว่าคลาดกันกับนายเก่งเพราะตอนที่ตำรวจไปถึงนายเก่งเอาตัวลูกน้อยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะออกไปจากห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยตอนที่เดินทางไปถึงเนี่ยเห็นบอกว่าคุณกันเนี่ยพยายามตะโกนเรียกใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พมพร้อมกับแม่ของน้องเดินทางไปด้วยพบว่าห้องถูกใส่กุญแจล็อกไว้ไม่มีใครอยู่ภายในจนกระทั่งคุณแม่ของเด็กเนี่ยไลน์ไปหาอดีตสามีก็คือในเก่งพบว่ายังติดต่อได้แต่ในเก่งไม่ยอมวิดีโอคอลนะฮะจนกระทั่ง อดีตสามีก็คือในเก่งเนี่ยบอกว่าถ้าอยากจะเจอลูกขอให้แม่เด็กเนี่ยออกมาเจอเพียงลำพังแต่แม่เด็กก็บอกไม่ได้เพราะการจะเจอครั้งนี้คือพูดง่ายๆเขาต้องเจอพร้อมกับลูก
ค่ะ
ไม่ได้เจอเฉพาะแค่สามีจริงๆมีเสียงสัมภาษณ์ของคุณแม่เด็กด้วยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยคุณผู้ชมครับคุณกันจอมพลังเนี่ยเล่าให้ฟังอย่างนี้บอกว่าคุณเอซึ่งเป็นแม่เด็กเองเนี่ยเขาเลิกลากับสามีไปเมื่อสี่เดือนก่อนสุดท้ายตัวของพ่อเด็กเนี่ยคือนายนวีศักดิ์จึงเอาลูกไปบีบคอแล้วก็เอามีดจี้อย่างวันนี้ที่เห็นเลยคือในคลิปเนี่ยเขาส่งคลิปเนี่ยนะฮะตอนที่เขาทำร้ายลูกมาให้เมียดูเมียก็เลยรีบประสานอย่างด้านกันจอมพลังยิ่งไปกว่านั้นวันนี้ตอนที่ ภรรยาให้สัมภาษณ์ เขายังบอกว่าในอดีตคุณผู้ชมฮะเขาเคยคิดจะหนีจากสามีโดยการกินยาฆ่าตัวตายกินน้ำยาล้างห้องน้ำแต่ปรากฏว่าพอกำลังกินสามีจับกรอกซ้ำฮะแล้วสามีบอกเออมึงตายไปเลยเดี๋ยวถ้ามึงตายกูจะเอาลูกไปด้วยสุดท้ายน้องก็เลยตัดสินใจต้องตั้งสติแล้วหนีน้องมีลูกกับทางด้านในเก่งสองคนนะฮะคนหนึ่งเนี่ยอยู่กับน้องแล้วอีกคนหนึ่งคือคนนี้ที่กำลังตามหาและต้องขออนุญาตเปิดหน้าเพราะเผื่อใครเจอที่ไหนตอนนี้แจ้งตำรวจด่วนมีเสียงทางแม่เด็กนะครับลองฟังดูหน่อยฮะ
เอามีดจี้แกเอามีดจี้คอลูกลูกก็ร้องขอขอร้องพ่อบอกพ่อหนูกลัวแล้วหนูไม่ทำแล้วหนูผิดไปแล้วหนูขอโทษ แต่แกบอกว่า มึงกลัวแต่แม่มึงไม่กลัว แกก็ยิ่งทำลูกยิ่งกลัวแกก็ยิ่งทำเป็นเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
ค่ะ
ตอนนั้นลูกเป็นยังไงบ้าง
ลูกก็ร้องไห้ผวาแม่กลัวว่าถ้าให้ปล่อยให้อยู่กับพ่อนานๆไปสภาพจิตใจลูกจะไม่ดี
อืม
ค่ะเพราะว่าแกเป็นคนขี้น้อยใจ
อืม
แกพูดเก่งแกเป็นเด็กดี ปกติแก ส่วนใหญ่ถ้าเรื่องเงินไม่ได้ก็บางทีก็ทุบตีเราเราพูดก็ตีเรา
อืม เคยมีใช้อาวุธร่วมด้วยไหมคะ
ก็บางทีแกหยิบได้อะไรแกมัก แกมักจะเอามาทุบแต่ว่าแกจะไม่ค่อยกล้าแกจะทำลายข้าวของส่วนใหญ่
อืม อย่างอย่างเช่นอะไรบ้างที่เขาเคยหยิบเข้ามาขู่มาทำร้ายเราเนี่ยค่ะ
ก็มี มีมีดแต่ว่าแกไม่ทำนะแกหยิบมาแกก็ไม่ทำแกขู่อย่างเดียว
หยิบมาขู่
ค่ะแต่ล่าสุด ไม้ก็ไม่เคยนะคะแต่ล่าสุด
คุณผู้ชมครับและถ้าดูไทม์ไลน์เนี่ยนะครับจากเหตุการณ์การช่วยกันตามหาน้องเบลในวันนี้คือตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่ายังไงน้องก็น่าจะปลอดภัยแต่ตราบใดที่ยังไม่ได้ตัวน้องยังต้องประชาสัมพันธ์ในการขอให้ใครก็ตามที่ว่าเจอน้องเบลที่ไหนขอให้รีบแจ้งตำรวจกดไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะแจ้งไปยังโรงพักก็ได้ก็คือกระทุ่มแบน
ใช่ ค่ะ ทุ่มแบน
ดูจากไทม์ไลน์เลยคือวันที่สิบสี่พฤษภา
ค่ะ
คือพ่อเด็กเนี่ยคือในเก่งวิดีโอคอลมาให้ดูว่าทำร้ายเด็กเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นพยานเจอว่าตอนดึกพ่อเด็กเนี่ยเอาลูกออกจากห้องแล้วก็ล็อกห้องทันทีจนในที่สุดวันนี้ครับ สิบโมงครึ่งคุณกันจอมพลังรุดเข้าไปช่วยที่ห้องแต่คลาดกันแล้ว ต่อมาเลยตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งแม่เด็กเลยบอกขอวิดีโอคอลเห็นหน้าลูกหน่อยได้ไหมเพื่อจะยืนยันว่าเด็กปลอดภัยพ่อเด็กให้ดูแป๊บเดียวว่าเด็กปลอดภัยเห็นเด็กซ้อนมอเตอร์ไซค์พ่ออยู่แล้วมันก็จะไปตรงกับพยานซึ่งยืนยันว่าเห็นเด็กกับพ่อเด็กไปโผล่ห่างจากที่พักช่วงตอนเที่ยงวันนี้ในที่สุดวันนี้ตอนหกโมงเย็นคุณผู้ชมครับขวามือที่คุณผู้ชมเห็นพ่อเด็กส่งรูปของลูกกลับมาเมื่อตอนเย็นบอกลูกยังปลอดภัยแต่คุณกันจอมพลังกับตำรวจบอกว่าต้องขอเจอเด็กก่อนตราบใดยังไม่เจอเด็กเขาก็ต้องตามหาให้เจอจริงๆแล้ววันนี้ดูภาพตอนที่ไปตามหาที่ห้องพักเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราเองได้คุยกับคนในหอ
อืม
คนในหอพักเนี่ยวันนี้เขาก็ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวด้วยเห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้เห็นพ่อเด็กขับรถกลับมาที่ห้องแต่ไม่เห็นเด็กแล้วแล้วตอนเช้าก็พบว่าน่าจะอุ้มลูกออกไปเลย
อืม
พ่อเขาด่า แล้วเขาก็วิ่งมาหา แต่เขาไม่ได้เข้ามาหาหนู หนูก็คิดว่ามันไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วหนูก็ได้ยินเสียงเสียงเหมือนของร่น แล้วพอมาสองวันก็ไม่เจอเด็กเลย
อ๋อก็ไม่เจอแล้วเมื่อเช้าตื่นมาเจอรถ
ไม่เจอแล้วค่ะ
รถไม่อยู่แล้ว
ใช่
ไป
แล้วก็เห็นที่สำคัญเมื่อเมื่อเจ้าของห้องเขาก็โทรมาถามว่าเก่งได้กลับมาไหมหนูบอกเมื่อคืนเขากลับมานะ
อ๋อโทรมาเมื่อไหร่ครับโทรมา
เมื่อตอนเมื่อประมาณ
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับเพราะตอนนี้คุณกันจอมพลังยังคงอยู่ที่โรงพักผมย้ำว่าเหตุผลที่ต้องเปิดหน้าเพราะตำรวจเองเขาก็ต้องการให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสเพราะตอนนี้พ่อแค่อ้างว่าเด็กอยู่ตรงนี้ปลอดภัยแต่ไม่บอกพิกัดจนในที่สุดเดี๋ยวรอตำรวจในการเข้าตามหาขณะเดียวกันตอนนี้นะฮะเด็กที่เรากำลังตามหาเบลใช่ไหม
น้องเบลค่ะ
ตอนนี้เจอตัวแล้วตัดภาพดูสักนิดนึง ดูบรรยากาศเลยนะฮะเห็นบอกพ่อเด็กนี่ฮะนี่คือบรรยากาศสดๆ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเบล โอ้ยขอบคุณมากหิวข้าวไหมลูก <laughs> เยี่ยมเลยไป
กินข้าวหรือยัง
เบลไป
พี่เก่งไปไหนมา
ไปไหนมาเนี่ยพี่
ไปไหนมา
กินข้าวแล้วเนาะ
อ๋อผมแค่พาลูกไปให้พี่สาวกับน้องสาวเองครับมันมันเกิดอะไรขึ้นพี่ตอนนั้นคือ ตามคลิปอะพี่มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
พี่ทำทำร้ายน้อง
พี่พี่เก่งพูดนิดนึงก็ได้
เออขอโทษนะครับผมไม่สะดวกครับผม
ตอบตอบนิดนึงก็ได้พี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ไปไปไปแล้วไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน
พาไปที่ไหนคะ
ไปไปห้องสืบเลยพี่ไปห้อง
สืบ
พี่เก่งเห็นว่าวันนี้จะมาคุยกับทางภรรยาถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมคือ ผมแค่อยากจะเอาลูกไปให้น้องกับพี่เท่านั้นครับผม
ครับ
ผมไม่ได้คิดจะหนี
อืม
ว่าไงเด็กอยู่ไหน
อ่ะพี่เก่งอ่ะพี่เก่ง
เด็กอยู่ไหน
นี่ครับอยู่
แล้วไปไหนมาทั้งวันไปไหนมา
ก็ผมก็เอาลูกไปให้พี่สาวกับน้องสาวครับผม
ฮะ
เอาลูกไปให้พี่สาวกับน้องสาวครับ
เอาลูกไปที่ไหน
ก็ไปให้น้องสาวกับพี่สาวครับ
เมื่อคืนทำอะไร
เมื่อคืนก็ไม่ทำอะไรครับผม เมื่อคืนก็อยู่กับลูกครับผม
ฮะทำอะไรเปล่า
อ๋อถ้าในคลิปก็เมื่อคืนก่อนนะครับ
ทำเปล่า
ครับผม
ทำทำไมอ่ะ
ครับยอมรับครับ
ทำทำไม
เออโมโหแม่เด็กครับผม
มีความเป็นพ่อป่ะ
มีครับผม
แล้วทำลูกทำไมอ่ะลูกเกี่ยวอะไร ลูกเกี่ยวอะไร เห็นเด็กไม่สู้เหรอเลยทำอ่ะ
เปล่าครับ ขอโทษนะครับ
ทั้งวันเลยนะ ตามทั้งวันเลยนะ
พี่อยากคุยอะไรพี่กันไหมฮะ
อืม
เพราะวันนี้เขาตามหาทั้งวันเลยพี่
ตั้งแต่เช้า
อืมคือผมตั้งใจจะเอาเด็กไปให้ พี่สาวกับน้องสาวอยู่แล้วครับผม
อืม
ก็ผมบอกแม่เด็กตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับว่าผมจะเอาลูกไปให้ พี่สาวกับน้องสาว
ที่พี่กันเขาถามเนี่ยว่ามีการทำร้ายเนี่ยคือมันเป็นเพราะอะไรพี่เพราะคลิปมันออกมาเยอะมากว่ามีการทำร้ายลูกพี่
อืม
ณณเวลานั้นโทษทีพี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีภาพแบบนั้นปรากฏเอางี้ดีกว่า
อืม ด้วยความโมโหมากกว่าครับผม
หรืออยากให้เมียกลับมาคืนดีเหรอ
อันนี้ไม่ไม่สำคัญครับ
ประเด็นประเด็นมันคือ
เออประเด็น
ครับผมอันนี้อันนี้ไม่สำคัญครับผม
อะไรพี่เก่งประเด็นมันคืออะไร ประเด็นมันคือ
คือเริ่มแรกคือว่าผมพาลูกมาแล้วผมจะเอาลูกไปสมัครเรียน
อืม
แล้วก็สองวันละที่ผมโทรบอกให้แม่เด็กให้ส่งเอกสารมาเพราะผมจะพาลูกไปสมัครเรียนแต่คือเขาบอกเขาไปงานแต่ง แล้วเขาไม่สนใจคือ มันมันนานอ่ะพี่ โดยดูความโมโหได้แหละ
เขาบล็อกบล็อกเราเหรอ
ครับผม
เขาบล็อกเรา
ก็เขาเขาก็บล็อกด้วยแหละครับแต่ว่าคือเรื่องเอกสารอ่ะคือเขาจริงๆอ่ะเขาต้องส่งมาเพราะเขาเป็นแม่ครับผมเพราะเอกสารผมอ่ะผมบอกเขาตั้งแต่แรกว่าผมอ่ะไปคัดลอกได้คัดลอกที่อำเภอได้แต่ของเขาอ่ะผมไม่ใช่เจ้าของผมไปคัดลอกไม่ได้
อืม
ครับผม ก็ คือมันสองวันแล้วอ่ะ แล้วด้วยความโมโหเลยครับผม
ทำไมถึงแหม ลูกเรานะ โมโหถึงต้องทำกับลูก
ครับ ก็คือก็แค่ขู่แม่มันเฉยๆครับผม
แต่ลูกก็เจ็บจริงนะ
คือ คือผมผมไม่ได้ทำอะไรรุนแรงจริงๆครับ
อืม
มันมันมีเรื่องของการนำจับน้ำยาน้ำห้องน้ำกอกอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋ออันนั้นเมื่ออันนั้นเมื่อสามปีที่แล้วครับผม
อืม
ไอตอนที่แม่เด็กกินน้ำยาล้างห้องน้ำ
อืม
ครับผม
นี้เราเสพด้วยไหม
อันนั้นเมื่อสามปีที่แล้ว
เราเสพด้วยไหม
ก็มีบ้างครับผม
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ ก็ตอนนี้ไม่มีครับ
กี่วันแล้ว
หลายวันแล้วครับ
โทษทีพี่เก่งตอนนี้เมาอยู่ปะรู้สึกมีกลิ่นแอลกอฮอล์พี่
ผมกินเหล้าตลอดครับผมเป็นคนกินเหล้าตลอดใช่ครับผม
กินเหล้าตลอด อืมอืม อยากจะฝากอะไรถึงสังคมพี่เพราะว่านี้ตอนนี้ภาพมันปรากฏออกไปเหมือนพี่ทำร้ายลูกอะพี่มันรุนแรง
ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นคน ที่แบบ อาจจะทำประชดนะครับผม
อืม
ก็ผมจริงๆผมไม่อยากไม่อยากจะพูดมากครับ
ครับแต่แต่วันนี้โทษทีนะมันอาจจะเข้าเรื่องของคดีความแล้วพี่พี่อาจจะโดนแจ้งข้อกล่าวหากังวลเรื่องนี้ไหมพี่
ครับผม เออผมไม่ได้กังวลครับเพราะว่าตอนที่ผมทำอ่ะผมบอกแม่เด็กไว้ก่อนแล้ว
อืม
ครับผม
บอกว่า
บอกว่า
เพราะว่าตอนนี้ผมบอกให้เขาอ่ะส่งเอกสารมาเขาไม่สนใจครับ แล้วผมบอกว่า ถ้าเขาไม่สนใจอ่ะผมก็จะไม่ให้ลูกเรียน
อืม
เพราะว่าเอกสารมันไม่ครบ แต่แม่เด็กก็บอกว่าเขาเขาก็บอกว่าเขาไปงานแต่งอะไรอย่างนี้
ก็เขามีธุระพี่พี่พี่ฟังเหตุผลเขาไม่ได้เหรอพี่
คือ พี่พี่ต้องเข้าใจว่าโรงเรียนเขาเปิดเทอมวันที่สิบห้าใช่ไหมพี่ แล้วผมโทรบอกเขาวันที่สิบสามเออสิบสองสิบสามอ่ะแล้วผมต้องพาลูกไปสมัครเรียนอ่ะ แล้วคือผมไปงานศพแม่มาผมไปไปเป็นเป็นสิบสิบวันอ่ะ ก็คือผมก็ไม่ได้มีเวลา
ก็คือกำลังจะบอกว่าแม่เลี้ยงลูกไม่ดีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับแม่เลี้ยงลูกดีครับผม
เออคือแม่ไม่ใส่ใจลูกใช่ไหมที่กำลังจะสื่อสารเนี่ย
แต่ คือใส่ใจรู้เอกหมายถึงแม่ผมหรือว่าแม่เด็กครับผม
แม่เด็กเนี่ย
แม่เด็กเหรอครับก็ตั้งแต่แรกครับผม ก็คือว่าส่งไปให้ ไอ้คุณย่าแม่ผมอะ
ไม่คือคือเหตุผลของเราเนี่ยที่ซัดน้องเนี่ยนะก็แปลหมายความว่าเขาดูแลไม่ดีเราก็เลยซัดด้วย ถูกไหม เราก็เลยซัดเพราะแม่ดูแลไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอที่เราจะสื่อสารเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับผม คือเขา เขาไม่สนใจมากกว่า
ไม่สนใจ
ครับผม
เราก็เลยซัดลูกแล้วงี้ลูกจะเป็นไงอ่ะเพราะแม่ไม่สนใจพ่อก็ซัดต่อแล้วเรื่องนี้ลูกทำไงอ่ะดีขึ้นป่ะ
ก็ไม่ดีครับผม
ฮะเด็กเกี่ยวอะไรเนี่ยยังยังฟังเหตุผลเลยไม่เห็นเกี่ยวเลยเด็กเกี่ยวอะไรเนี่ยวันนี้เอาไปกระเตงทั้งวันตามหาแต่เช้ารู้ป่ะรู้เรื่องอ่ะ
ครับเออตอนแรกผมพาลูกไปให้พี่สาวที่บางบัวทองครับ
ฮะ
แต่ว่าเออแม่เด็กอะให้ผม ให้ผมพากลับมา เออผมก็เลยพากลับมา
แสดงว่าตอนที่พี่กำลังจะไปนี่พี่จะไปเอาเด็กไปฝากที่บางบัวทองเหรอ
ใช่ผมไปแต่เช้าแล้วครับ
แล้วได้เจอพี่สาวไหม
เออยังไม่ได้เจอครับผมแม่เด็กบอกให้พาเด็กกลับมาก่อนเพราะว่าแม่เด็กอยากจะเจอลูก ผมก็เลยพากลับมา
พี่ก็เลย ก็เลยมาที่นี่
ใช่ครับผม
แล้วแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมานี่มันหายพี่ไปอยู่ไหนมาครับ
ก็ผมก็พาลูกไปที่นู่นนะครับแล้วก็ให้น้องสาวมารับ
อืม
อ่าครับผม
อืม
ใช่ครับ
มีอะไรป่ะในตัวไม่มีนะ
อ๋อไม่มีครับผม
โอเค
จุดจุดไหนนะพี่ที่ว่าที่ว่าพาไป
ก็ไป ก็ผมไปเส้นนี้ครับผมไปแต่เส้นเพชรเกษมไปยังบางบัวทองครับผม
อืมไปถึงไหม
แล้วก็ไปถึงบางไทรแล้วก็กลับมา
อืมพอรับโทรศัพท์ก่อน
ครับผม ใช่ครับผมเพราะว่าแม่เด็กบอกว่าแม่เด็กอยากเจอผมก็เลยพากลับมา
อืม
ครับ
อืมเหรอในแชทบอกว่าอะไรมีแชทบอกอยากเจอป่ะฮะในแชทพูดว่าไงบ้างพิมพ์ว่าไงบ้างในแชทอะ
มีครับบอกว่าเออ พาลูกมาให้เจอหน่อยก็ก็แค่อยากจะเจอก็จะกลับไปดูลูกสาวที่บ้านละ
เราพิมพ์ในแชทมาว่าไง
เออผมก็บอกว่า ผมไม่เชื่อใจเขา
ใครก็ช่วยมึงไม่ได้อะมึงพูดคำนี้ป่ะ
เออใช่ครับผม
เราช่วยได้ป่ะ
ก็ผมผมคิดแต่แรกแล้วครับ ผมก็ไม่ได้อะไรมากมายครับผม
ทำไมทำไมถึงพิมพ์แบบนั้นไปพี่คิดว่าใครก็ช่วยไม่ได้เพราะอะไรทำไมวินาทีนั้นพิมพ์แบบนั้น
คือมันเป็นความโมโหอะพี่
อืมก็วันนี้พี่การทางพี่ตำรวจผู้กำกับ
ผมจริงๆผมไม่รู้นะผมผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เพราะว่าพี่ชายผมส่งมาให้ดู
อืม
ใช่เพราะผมว่าผมขับรถอะผมขับรถตลอดเวลาใช่ไหม
อืม
แล้วผมไปถึงนู่นผมต้องกลับมาอีก อ่าและระยะระยะทางมันเป็นห้าสิบโลอ่ะพี่ไปกลับอ่ะ แล้วผมก็ไม่มีเวลาได้เล่นโทรศัพท์เลยไม่ได้มีเวลาดูโทรศัพท์เลย
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวกันจอมพลังกับทางตำรวจจะเชิญตัวไปสอบปากคำนะครับเพราะกรณีนี้อย่างที่เห็นภาพขวามือเนี่ยขอเปิดเสียงภาพขวามือหน่อยก็ได้คุณผู้ชมเด็กร้องนะเด็กไม่ได้มีความสุขนะตอนที่ถูกเอาตัวไป เห็นไหมฮะที่คุณกันจอมพลังก็ถามบอกอ้าวแล้วหายไปไหนอ่ะเขาตามกันทั้งวันแล้วเมื่อคืนเหมือนปิดห้องหนีเลย
อืม
หลังจากข่าวข่าวสังคมกำลังตามหาเด็กกันอยู่เนี่ยนะฮะ นี่ คำถามคือแล้วเด็กจะยังอยู่กับพ่ออีกได้ต่อไปไหม
อืม
นี่ฮะเดี๋ยวตำรวจจะคุมตัวไปสอบต่อนะฮะนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะที่โรงพักเจ้าตัวตัดสินใจเอาลูกกลับมา
ค่ะ
หลังจากที่พี่สาวบอกว่าเอามาเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้ตำรวจรออยู่ นี่ฮะ อ้าวคุณผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวมีความคืบหน้าตอนนี้นักข่าวกำลังถามอยู่นะฮะเขาก็ตอบคำเดิมว่าเขาทะเลาะกับเมียแต่ไม่ได้ทำร้ายลูกคือเหมือนกับแค่ขู่เล่นๆแต่ไม่ได้ทำร้ายนะฮะอันนี้ตามที่เขาบอก
ค่ะ อืม โมโห